การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง นิทานหรรษา เรื่องนอนแล้วนะพระจันทร์ นิทานหรรษา เรื่องนอนแล้วนะพระจันทร์ เรื่องสุภลักษณ์ภูลศิลป์บูรณกุล ภาพโดยโกศลทองด้วง
ค่ำแล้ว ลูกจ๋า ถึงเวลานอนแล้วจ้ะ
ขอเล่นต่ออีกหน่อยนะฮะแม่
เด็กน้อยยังเล่นเพลิน คุณแม่จึงย้ำว่า
อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะ
ครับ
พระจันทร์กลมดิกเห็นเด็กน้อยยังไม่ยอมนอนจึงถามว่าทำไมหนูยังไม่นอนล่ะจ๊ะ เด็กน้อยวิ่งไปตอบว่า
ผมยังไม่ง่วง อยากเล่นสนุกทั้งวัน ไม่อยากให้มีเวลากลางคืนเลย มันมืด น่ากลัวสุดๆ
พระจันทร์ยิ้มสวยบอกว่าถ้าไม่มีเวลากลางคืนหนูก็จะไม่ได้พบกับฉันและไม่เห็นดาวระยิบระยับด้วยนะเด็กน้อยหยุดวิ่งเดินไปที่ระเบียง
ได้เห็นพระจันทร์สวยกับดาวน่ารักก็ดีนะ แต่กลางคืนยังมีเสียงร้องแปลกๆดังตลอดเลยล่ะ
หนูลองฟังดีๆสิจ๊ะว่าเสียงอะไร พระจันทร์เอ่ยชวน
จุ๋งจุ๋ง
คือเสียงร้องของนกตบยุง
คลิกคลิก
คือเสียงจิ้งหรีดกรีดปีกเป็นเพลง
จี๊ดจี๊ด
คือเสียงของหนูนาตัวน้อย ส่วนนกฮูกตาโตร้องเสียงดัง ปูนปูน เด็กน้อยตั้งใจฟังเสียงแปลกๆของบรรดาสัตว์กลางคืน
อ๋อ เป็นเสียงของพวกเธอนี่เอง แล้วทำไมพวกเธอไม่ต้องนอนล่ะ
เด็กน้อยสงสัย
พวกเราจะออกหากินในเวลากลางคืน และจะนอนหลับในตอนเช้าจ้า
นกฮูกตอบ พระจันทร์เล่าว่าเวลากลางคืนมีเพื่อนสัตว์อีกมากมายกำลังนอนหลับด้วยความสุขในท่าทางต่างๆกันทั่วทุกแห่งตรงนั้นม้าลายยืนหลับโยกเยกไปมากลางทุ่งหญ้ากว้างตรงโน้นฝูงเพนกวินนอนหลับซบกันเป็นกลุ่มท่ามกลางหิมะหนาวเย็น ในป่ากว้าง ช้างนอนกรนดังลั่นป่า แม่จิงโจ้นอนหลับพร้อมกับลูกน้อยในกระเป๋าหน้าท้อง สลอธห้อยโหนหลับเพลิดเพลินใจ หมีขี้เซานอนจำศีลนานนับเดือน นกนางแอ่นซุกกายหลับในรังบนหน้าผาสูง โคอาล่าไม่มีรังนอนกอดกิ่งไม้หลับฝันดี เด็กน้อยฟังเพลินเริ่มง่วงตาปือ จึงเดินไปนอนบนเตียงนุ่มๆ พระจันทร์และเพื่อนสัตว์เฝ้ามองเด็กน้อยนอนยิ้มอย่างมีความสุข คุณแม่เดินกลับมาเห็นลูกน้อยนอนหลับสนิทก็ชื่นใจ
คืนนี้ลูกแม่น่ารักจัง นอนหลับเองได้แล้ว ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ ลูกรัก
คำถามชวนคิด ใครเป็นคนถามเด็กน้อยว่า ทำไมหนูยังไม่นอนล่ะจ๊ะ หนึ่ง นกฮูก สอง พระจันทร์ ข้อสอง ถ้าไม่มีเวลากลางคืน เด็กน้อยก็จะไม่ได้พบอะไรคะ หนึ่ง พระจันทร์กับดาว สอง นกฮูกกับดาว ข้อสาม สัตว์อะไรกรีดปีกเป็นเพลงคะ หนึ่ง นก สอง จิ้งหรีด ข้อสี่ สัตว์ตัวใดยืนหลับอยู่กลางทุ่งหญ้าคะ หนึ่ง ช้าง สอง ม้าลาย ข้อที่ห้า สัตว์ตัวใดกอดกิ่งไม้หลับคะ หนึ่ง โคอาล่า สอง นกนางแอ่น